อ้าย ก่อนเที่ยงไปฟังอันนี้นำกันเด้อ
อ้ายไปบ่ได้ดอก อ้ายจะไปกดร้อง
ไป เอา
ถอดใจซะออยเอ้ย บ่มีไผมาฟังเฮาดอกหล่า ล้มเลิกความคิดซะ
บ่ดอกครูขา หนูมีความคิดใหม่ที่มันดีกว่านี้ หนูสิเฮ็ดให้ครูเบิ่ง บ่เชื่อครูถ้าเบิ่ง ไปฟังเกษตรทฤษฎี เอา มีไผอยู่บ่น้อ เอา คือมิดแท้
มีหยังล่ะบักหล้า พากันมาหยัง มาใด
บักหล้าจั่งใดแม่ อีหล่าซั่นตั่ว
เอาบ่
อันสิมาแนะนำเรื่องเกษตรทฤษฎีแม่แม่
เกษตรทฤษฎี เอา แม่ก็เฮ็ดของแม่อยู่แล้วล่ะ เอา เอาบ่
เอา หามเอ้ย
เอ้า ยังบ่ทันได้กลับอยู่บ่
อ่ะ แม่ หนูให้
เอา มีหยังอันให้แม่ซอย ว่ามาบัดนี้
ขอบคุณหลายๆ เด้อแม่ ไปมาหลายแฮง บ่มีไผฟังจักคน ย่างจนเมื่อยจนล้าเบิดมื้อเบิดเว็น
เอา บ่มีคนฟังปานนั้นก็อยากเฮ็ดอยู่บ่ล่ะล่ะ
อันก็คือว่า
ออย ครูว่าชาวบ้านในชุมชนเฮานี่ ยังบ่ทันเข้าถึงองค์ความรู้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 โตลองคิดซอยครูดู ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิเอาองค์ความรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้าไปสู่ชุมชนของเฮาได้ เพื่อสิให้ชาวบ้านของพวกเฮาเนี่ย ได้เอามาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน เพื่อสิได้ใช้กับการดำรงชีวิตของชาวบ้าน
เฮา
อ๋อ จั่งซั้นล่ะติ
อันนี้แม่ นี่คือโครงการของพวกหนู
อ๋อ เอา กะซั้นมื้ออื่นเช้าเด้อ แม่สิซอยประชาสัมพันธ์เด้อ
ขอบคุณหลายๆ แม่ผู้ใหญ่ ถ้าซั้นลาแล้วเด้อแม่
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้าน เพื่อเลือกให้มาทำงาน รับราชการด้วยความจริงใจ
ค่ะ ก็สำหรับ เรื่องที่สี่เนาะค่ะก็เป็นพ่อแม่พี่น้องเฮาเขารับฟัง เยาวชนรุ่นใหม่ของเฮาที่สิให้ความรู้เฮาตรงนี้เนาะค่ะเนาะก็สำหรับ พ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งสองหมู่
ซึ่งการเศรษฐกิจพอเพียงนี่สำหรับหมู่บ้านของเฮาเฮาก็เฮ็ดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ เด็กน้อยนักเรียนนักศึกษาเพิ่นอาจจะมีความรู้ใหม่ๆจั่งซี้มาแนะนำเฮาตรงใด เฮ็ดจั่งใดนั่นจั่งซั้นจั่งซี้ก็เฮาก็มารับฟังเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องเฮาเข้าร่วมรับฟัง นำกันที่ศาลาประชาคมหมู่ที่5ของเฮานะคะก็เวลาก็ประมาณจัก3 โมงนะคะเป็นต้นไป
มื้อนี้หนูก็สิมาเว้าเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามรอยในหลวงรัชกาลที่ 9 หรือเรียกสั้นๆว่า โครงการเศรษฐกิจพอเพียง ปัญหาการขาดแคลนที่ดินทำกินของเกษตรกร เป็นปัญหาสำคัญยิ่งในปัจจุบัน ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ได้พระราชทานเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 4 ส่วน ตามอัตราส่วน 30 30 30 10 นั่นก็คือ 30 แรกคือขุดสระกักเก็บน้ำเลี้ยงหอยปูปลา 30 ที่ 2 คือปลูกพืชไร่พืชสวน 30 ที่ 3 คือทำนาปลูกข้าว และ 10 สุดท้ายคือปลูกบ้านครับ